สวัสดีครับเพื่อนๆ เราก็มาตามกันต่อที่ ปัญหาชายแดน นะครับ ระหว่างไทยกับเขมรเนาะ นะครับ ซึ่ง เราก็ได้มีมาตรการ ต่างๆนะครับ เริ่มจะ เข้มขึ้นเรื่อยๆ จากฝั่งทหารนะครับ ช่วง ทหารก็ ออกมาตรการเข้มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ ดูเหมือนจะเห็นผลนะครับ กลายเป็นว่า เขมร ถอยกำลังนะครับ ซึ่งมันใช้คำว่าปรับกำลัง จริงๆมันก็น่าจะถอยนะครับ แล้วก็ ไทยก็ มีการ เพิ่มระดับ ความเข้มข้นของมาตรการขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะกดดันเขมร ซึ่งก็ ดูแล้วก็น่าจะได้ผลนะครับ ไม่ใช่น่าจะนะ ได้ผลเลยนะครับ ยิ่ง มาตรการคำสั่งล่าสุดที่ออกมาว่าจะตัดไฟ ตัดเน็ต เขมรบางพื้นที่แถวชายแดนนะครับ มันรีบ เจรจาหาเรื่องเจรจาทันทีนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ตามมาด้วยการ ขยับกำลังกลับไป คือ ถอนนั่นแหละครับ แต่มันบอกว่า ปรับกำลัง <laughs> มัน เจ้าเล่ห์มาก ลูกเล่นเยอะมาก ไอ้ฮุนเซนสองพ่อลูกเนี่ยนะครับ จริงๆนะ เรามาถึงขั้นนี้แล้วนะ ผมก็อยากให้แบบว่า เอาให้มันรู้สำนึกซะมั่งนะครับ ว่า ในเมื่อมันสร้างประเด็นชายแดนขึ้นมาอย่างนี้แล้ว มันจะไม่จบง่ายๆอีกต่อไป ไม่ใช่ถอนกำลังแล้วก็รอเจรจาวันที่ 14 ตามคณะกรรมการ JBC แล้วก็จะจบ ซึ่งไอ้วันนั้นนะครับ ถ้าตามข่าวอีกทางหนึ่งนะ มันมีบอกว่า อาจจะมีการจัดฉากให้เขมรชนะ อันนี้เป็น ข่าวลือหรือข่าวอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าลองตามดีๆ มันจะเป็นอย่างนั้น ซึ่ง ถ้า เหตุการณ์มันเป็นอย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ย แล้วเขมรยังไม่ถอนกำลังออกจากจุดช่องบกเนี่ย เขา ว่ากันว่านะครับ มันจะมีการจัดฉากให้เขมรแถลงข่าว ชัยชนะ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งคราวนี้มันก็ไม่ใช่แล้ว เพราะว่า เขมรมันขยับออกจากช่องบกมาด้วยมาตรการล่าสุดนี่แหละครับ ผมว่าเนาะ ปากเก่งดีนักไอ้ฮุนเซนสองพ่อลูกเนี่ยจริงๆมันควรที่จะได้รับการสั่งสอนให้หนักกว่านี้นะครับเราอย่าเพิ่งไปวางใจนะเพราะไอ้สองคนเนี้ย มันเจ้าเล่ห์มาก นะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวพ่อมันนะไอ้ฮุนเซนนะไอ้ฮุนมาเน็ตนายกอ่ะก็คงจะฟังพ่อมันแหละนะครับมันก็เลยออกมารูปนี้เนาะ นะครับ แล้วก็ไม่อยากให้มันจบลงง่ายๆ เพราะ ถ้ามันเป็นประเด็นอย่างเงี้ยแล้วมันจบง่ายๆเนี่ยมันก็สร้างมาเรื่อยๆสร้างมาเรื่อยๆตีกินเอาปัญหาพอ มีคะแนนความนิยมในประเทศลดลงทีมันก็มาสร้างปัญหาชายแดนเพื่อจะเรียกความนิยมนะครับ ขนาดเนี้ยมันถอนกำลังเนี่ยมันยังบอกว่ามันแค่ปรับกำลัง ปรับพ่อ <laughs> ขออภัยนะครับที่พูดคำหยาบ จะปรับกำลังอะไรแล้วมึงถุมคูเลตไปทำไมล่ะใช่ไหม ซึ่งไทยสั่งนะครับว่าให้ถอยกำลังออกไป จากจุดนั้นซึ่งตอนนี้เขาไม่ให้เรียก No Man's Land แล้วนะเขาให้เรียก พื้นที่ ข้อพิพาทอะไรประมาณนี้นะครับพื้นที่ที่มีข้อพิพาทอยู่ทุกวันนี้ นะครับให้ถอนกำลังออกไปแล้วก็ให้กบคูเลตซึ่งมันยืนยันว่าเป็นที่ของมัน มันไม่ถอน แล้วก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะ แต่สุดท้ายมันต้องทำนะครับ เพราะผมเข้าใจว่าเป็นมาตรการ อันล่าสุดที่ไทยจะทำนะแต่ยังไม่ได้ทำนะคือประกาศออกมาแล้วว่า จะตัดเน็ตแล้วก็ตัดไฟ จะตัดอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ตัดไฟ ประมาณ9จุด นะครับแถวชายแดนนะซึ่ง ถ้าจะมองกันไปแล้วนะครับมาตรการที่จะทำให้มันตกใจที่สุด ผมเดานะน่าจะเป็นการตัดเน็ตนะ ทั้งสองอย่างแหละแต่ว่าตัดไฟตัดเน็ตเนี่ยมันสำคัญยังไง เพราะอย่าลืมนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยทุกวันเนี่ยมันมีองค์กร การเงินระหว่างประเทศอะซึ่งเขาเพ่งมองมากแล้วเขา ขึ้นแบ็คลิสต์ไว้เลยว่ากัมพูชาเนี่ย คือประเทศ ที่มีเงินสกปรกทางออนไลน์มากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นพนันออนไลน์นะ ไม่ว่าจะเป็น call center นะพวกสแกมเมอร์ต่างๆเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยซึ่งไอ้ตรงที่เขาจะตัดไฟเนี่ย แล้วผมว่า ไอ้พวกสแกมเมอร์พวก call center ต่างๆหรือว่าพวกการพนันคาสิโนออนไลน์เนี่ย มันเกิดได้เพราะรัฐบาล ไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยมันมีผลประโยชน์ต่อกันอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะเยอะด้วยเผลอๆเป็นทุนให้พรรคมันด้วยอันนี้ผมเดาเอานะ ครับก็เลยกลายเป็นแบบว่าพอเจอจี้จุดตรงเนี้ย มัน สะดุ้งเลย รีบตาลีตาเหลือกสั่งให้ทหาร จริงๆคำสั่งให้เจรจาเนี่ยมันออกมาจากพนมเปญนะมันไม่ใช่อยู่ชายแดนนะครับ มาเจรจาก่อนแล้วก็ยอม ทำตามที่ไทยขอร้องก็คือ ถอยกลับไปอยู่จุดที่เคยอยู่ แล้วก็ให้กบคูเลต นะครับ แล้วมันก็มาแถลงการตอนหลังว่าแค่ปรับกำลัง ปรับก็ปรับกำลังแล้วทำไมต้องถมคูเลตด้วย ต้องทำตามไทยที่ไทยสั่งด้วยล่ะใช่ไหมแล้วก็รอเจรจาวันที่14ซึ่ง ผมว่า เราน่าจะเดินหน้าต่อเรื่องมาตรการตัดไฟตัดเน็ตนะครับ ก่อนที่จะเจรจาด้วยซ้ำไป อย่าให้มันจบง่ายๆควรที่จะสั่งสอนมันบ้างไม่งั้นมันสร้างประเด็นขึ้นมาแล้วก็ขอโทษแล้วจบไปมันง่ายเกินไปนะครับต้องสั่งสอนให้ ไอ้เฒ่าเจ้าเล่ห์กับลูกมันเนี่ย รู้สึกรู้สาแล้วก็รู้สำนึกกับประเทศไทยมั่งว่า อย่าล้อเล่นกับคนไทย ผมก็คิดอย่างนี้นะครับ อย่าล้อเล่นกับคนไทยเพราะถ้ามันทำอะไรที่มันผิดใจกันแล้วมันไม่จบง่ายๆผมคิดแบบนี้นะ แล้วก็หวังให้เป็นอย่างนี้นะครับก็ชื่นชมพี่ๆทหารนะที่ ออกมาตรการแล้วก็รักษาชายแดนอย่างเข้มแข็งซึ่งฝ่ายการเมืองเนี่ยหน่อมแนมมากยิ่งเห็น รัฐมนตรีกลาโหมไทยนะ ไม่อยากจะเอ่ยชื่อเลยนะ แล้วก็เป็นรองนายกด้วย โพสต์บอกว่าอะไรนะสุดท้ายผมจำได้ว่าแต่ขอบคุณฮุนเซนนะที่ว่า ปรับกำลังหรือถอนกำลังอ่ะ ขอบคุณมันทำไม มันมาลุกลานเรา แล้วมันถอนกำลังออกไปเราไปขอบคุณมันบ้าหรือเปล่า นะครับ หน่อมแนมมากเอาคนอย่างนี้นะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับคุณอยู่เฉยๆก็ได้ คุณไม่ต้องไปพูดอะไร หรือถ้าอยากจะขอโทษกันคุณโทรศัพท์ไปขอโทษมันหรือว่า inbox ไปทางข้อความมันไม่ต้องมาโพสต์ แล้วก็ปล่อยคือโพสต์ ที่หน้าเฟซตัวเองแล้วก็เป็นสาธารณะ นะครับ มันหน่อมแนมเกินไป ที่ผ่านมาเนี่ยคนก็มองพวกคุณอยู่แล้วว่าพวกคุณฝ่ายการเมืองอ่ะ มันหลอยถ้วยมันช้า กับปัญหาต่างประเทศเนี่ย มันก็ ไม่เป็นผลดีอยู่แล้ว แล้วคุณยังมา คล้ายๆกับว่ามาทำอย่างนี้อีกนะครับ ปล่อยให้ทหารพี่ๆทหารเขาทำกันไป นะครับมาตรการเขาเข้มแข็งอยู่แล้วแล้วก็ เราได้พลิกน่าจะแบบว่า เอาว่า แต่ก่อนเราเพียงพล้ำใช่ไหม ถ้าดูจากข่าวเนี่ยตอนเนี้ย เราขึ้นมา แบบ ขี่แล้วนะ ตีกลับแล้วนะเพราะมาตรการทั้งทหารทั้งนั้น นะครับ ปล่อยทหารก็ทำไปจะปิดก็ปิดจะลบก็ลบอันนี้ผมสนับสนุนเต็มที่นะ เห็นด้วยเลยแล้วก็ที่สำคัญคืออยากจะให้ อย่าจบง่ายๆอย่าคุยกับมันดีง่ายๆไม่งั้นมันก็จะมีประเด็นอีกเรื่อยๆ มีที่ไหนแล้วครับ ประท้วงกันตั้ง400กว่าครั้งอ่ะ ปัญหาข้อพิพาทชายแดนเนี่ย ไทยกับเขมรเนี่ย เรานะประท้วงยื่นประท้วงไป400กว่าครั้งอ่ะเอา ถ้าประเทศมันอยากอยู่กันแบบปองดองจริงอ่ะมันประท้วงแค่ไม่เกิน 4-5 ครั้งมันก็คุยกันแล้ว แล้วก็ถนอมน้ำใจกันแล้ว แต่นี่มันต้อง400กว่าครั้งอ่ะแสดงว่าไอเนี่ยมันเจ้าเล่ห์จัด เราก็ไม่ต้องคุยดีกับมันไม่ต้องจบดีๆกับมันง่ายๆนะครับ ผมก็คิดอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นการสั่งสอนพ่อลูกนี้คู่นี้ด้วยว่า อย่า มายุ่งกับคนไทยมาก อย่ามาสร้างประเด็น ชายแดนเพื่อตีกินประเด็นการเมือง นะครับอันนี้ก็คือ วันนี้นะครับแล้วล่าสุด ก็คือว่า เขมร ปรับ ให้คนไทยเนี่ยอยู่ในประเทศเขมรได้ประมาณ7วัน แต่ก่อนนะ2เดือนเลยนะ60วันนะ ตอนนี้ให้7วันนะครับคือถือพาสปอร์ตใบเดียวในฐานะประชาคมอาเซียนด้วยกันเนี่ย แล้วไทยก็ตอบโต้เหมือนกันกระทรวงการต่างประเทศปรับเหมือนกันวันนี้เดี๋ยวนี้เมื่อกี้นี่เองนะครับว่า7วันเหมือนกันเขมรนะครับถ้าคุณมาแบบพาสปอร์ตใบเดียวไม่มี work permit ไม่มี MOU เพื่อทำงานนะ ให้อยู่ได้ไม่เกิน7วันซึ่งแต่ก่อนมัน2เดือนนะครับไทยกับเขมรนะ เราก็เอามั่งมันต้องอย่างนี้ครับฝ่ายทหารเขาแข็งแรงอยู่แล้วก็ทำไปเราฝ่าย เขาเรียกอะไรนะฝ่าย บริหารหรือว่าฝ่ายนโยบายเราก็ต้องหาทางช่วยฝ่ายทหารด้วยไม่ใช่เขาเข้มแต่ทหารแต่ฝ่ายการเมืองยังปวกเปียกหน่อมแนมมันก็ไม่ถูก นะครับจะให้ดีนะผมยังยืนยันคำเดิมว่า ช่วย อะไรนะคุยประชาคมอาเซียนหรืออะไร เขาเรียกอะไรนะ ล็อบบี้อ่ะประชาคมอาเซียนอ่ะ ขับเขมรออกจากอาเซียนเถอะ จริงๆครับ หนึ่งละถึงแต่ยังขับไม่ได้นะมันก็ช่วยบอกให้เขมรว่ามึงอย่าซ่า เกินไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ เป็นการสั่งสอนไปในตัว นะครับไม่ใช่แบบว่าโอ้ หน่อมแนม มันจะทำอะไรก็เรื่องของมัน แล้วสุดท้ายเราก็มาตามแก้ปัญหาแล้วอย่างเงี้ย มันสร้างปัญหา พานเราสุดท้าย เราก็ต้องแก้ปัญหาพอเราแก้ปัญหา มันเห็นท่าไม่ดีมันก็จะจบไม่ง่าย แล้ว เราจะยอมให้มันเป็นอย่างนั้นเลยครับ มันต้องได้รับการสั่งสอนมั่งสองคนพ่อลูกคู่นี้รวมทั้งคนเขมรด้วยนะที่เห็นตามมันเนี่ย ต้องได้รับการสั่งสอนยิ่ง คือสะสมอะยิ่งดีอะ ก็ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับติดตามกันเรื่อยๆสำหรับ ชายแดนเขมรนะคือมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะมัน ก็ ยอมไม่ได้นะครับ ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ซึ่งเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มที่จะทะเลาะนะ มันเริ่มก่อนทั้งนั้น นะครับทั้งที่อยู่กันดีๆก็อยู่ได้ แต่มันไม่ยอมมันไม่เอา นะครับเราก็ สนองมันให้มันสุด ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะก็ขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับฟังแล้วก็ ขอความกรุณา ฝากกด Subscribe กด ติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีครับ